ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหามลพิษอุตสาหกรรมหรือว่า ผลกระทบจากสารเคมีอันตรายในสิ่งแวดล้อมสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารอย่างตอนนี้เนี่ย จะมี ข่าวอยู่บ่อยๆว่า มลพิษอากาศทำให้เกิดมะเร็งที่ปอด อย่างเงี้ยนะคะหรือว่า จังหวัดระยองมีผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งสูงนะคะ และก็อื่นๆอีกเยอะแยะนะคะซึ่งสถานการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีกฎหมาย PRTR นะคะแล้วก็มีการบังคับใช้อย่างจริงจังมีการศึกษาวิจัยถึงความสำเร็จในการแก้ไขปัญหามลพิษนะคะของอย่างของอเมริกาก็ดีของญี่ปุ่นก็ดีของยุโรปก็ดีว่า ทำไมเขาถึงสามารถรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่ดีนะคะหรือว่า แม่น้ำลำคลองของเขายังมีความใสสะอาดนะคะแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศเหล่านี้เนี่ยมันมันดีแม้ว่าเขาจะยังคงเดินหน้าพัฒนาอุตสาหกรรมต่อไปตอนแรกๆเองกลุ่มอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นก็คัดค้านในเรื่องนี้แต่ว่าด้วยความที่ประเทศญี่ปุ่นต้องการเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มชาติ โอ อี ซี ดี ซึ่ง โอ อี ซี ดี เนี่ยเขามีเงื่อนไขอันหนึ่งชัดเจนเลยว่าสมาชิกของกลุ่ม โอ อี ซี ดี ทุกประเทศจะต้องมีกฎหมาย PRTR นะคะถ้าประเทศไหนไม่มีกฎหมาย PRTR ก็ต้องกลับไปพัฒนากฎหมายนี้ให้เกิดขึ้นก่อนอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีกฎหมายฉบับนี้ใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานะคะแล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน แล้วเราก็เคยไปสัมภาษณ์ เจ้าหน้าที่ของของญี่ปุ่นในเมืองยอกไคจิว่ายอกไคจิเนี่ยจะคล้ายๆกับมาบตาพุดของประเทศไทยนะคะว่าเขาแก้ไขปัญหามลพิษอากาศของเขาได้อย่างไรเขาก็บอกว่า อากาศของเมืองของเขานี่สะอาดขึ้นและก็ดีขึ้นและปลอดภัยหายใจได้เต็มเต็มที่มากขึ้นเพราะว่าเขาแก้ไขปัญหาเพราะจากกลไกการรายงานของ PRTR นะคะในส่วนของของเราซึ่งเราเองได้ได้มีการคุยกับหน่วยงานภาครัฐมานานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการคุยกับพรรคการเมืองบางพรรคก่อนหน้านี้นะคะเราเคยจัด ประชุมรับฟังความเห็นหน่วยงาน ราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษ กรมโรงงานกรมโรงงานอุตสาหกรรมการนิคมอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องถ้าประเทศไทยจะมีกฎหมาย PRTR ภายใต้ร่างกฎหมายที่เราเสนอเข้าสู่สภาเนี่ยเขาเห็นด้วยไหมที่ประชุมก็มีความเห็นพ้องกันทั้งหมดนะคะว่าเห็นด้วยที่ประเทศไทยต้องมีกฎหมาย PRTR เราจัดประชุมมากกว่าสองครั้งที่ผ่านมาเราได้มีการสัมภาษณ์หน่วยงานรัฐเราได้เคยมีการสำรวจความคิดเห็นของบริษัทเอกชนในจังหวัดระยองโดยเฉพาะในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ยไม่มีเสียงใดที่ปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับกฎหมาย PRTR เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยเราจึงคิดว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องมีกฎหมาย PRTR แล้วแล้วเราก็มีตัวร่างกฎหมายแล้วนะคะและตัวร่างกฎหมายของเราที่เราเสนอมาได้รับความเห็นจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องโดยตรง ประเทศไทยเนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น โรงนะคะ แม้ว่าจะมีการแก้ไขตัวพรบโรงงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขนาดของโรงงานที่อยู่ภายใต้ตัวพระราชบัญญัติโรงงานเนี่ยจำนวนลดลงเหลือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโรงนะคะ แต่ว่าใน หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโรงเนี่ยเป็นโรงงานที่เข้าข่าย จะต้องมีการรายงาน ชนิดของมลพิษกับปริมาณที่มีการปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยปล่อยสู่อากาศ สู่แหล่งน้ำ แล้วก็ปล่อยในรูปของกากของเสียอุตสาหกรรมเนี่ย จะมีอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น โรงนะคะ ใน เจ็ดหมื่น โรงเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อาจจะอยู่ที่จังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรีนะคะ รองลงมาก็จะอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ และอื่นๆ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่จังหวัดสระบุรี อยุธยานะคะ นครปฐม ปทุมธานี ก็อีกหลายจังหวัด ในภาคเหนือก็มี ภาคอีสานก็มี ตะวันตกก็มี ภาคใต้ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมาย PRTR เนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าเป็นกฎหมายออกมาแล้วเนี่ย จะคลุมโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศ ต้องยอมรับว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอันตรายที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่สุด ที่เราเห็นว่าจะต้องมีการควบคุมการปล่อยมลพิษ การมีกฎหมาย PRTR เนี่ยจะทำให้อากาศในประเทศไทยคุณภาพดีขึ้นแน่ๆนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำสายหลัก ห้วยหนองคลองบึงต่างๆที่รองรับน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีคุณภาพดีขึ้น เพราะว่ากฎหมาย PRTR มันเป็นตัวเครื่องมือ มันเป็นเสมือนเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยทั้งหน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแล ไม่ว่าจะเป็นกรมโรงงานอุตสาหกรรม การนิคมอุตสาหกรรม และก็กรมควบคุมมลพิษ มันยังเป็นเครื่องมือที่จะช่วยภาคเอกชนที่เป็นผู้ประกอบกิจการเองโดยตรงด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวกลไกอันนี้เนี่ยจะทำให้ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ รู้ว่าตัวเองผลิตอะไรอยู่ และในกระบวนการผลิตเนี่ยตัวเองปล่อยอะไรออกสู่สิ่งแวดล้อมบ้าง แต่ละโรงงานมี database ของตัวเอง ว่าคุณใช้สารเคมีไปเท่าไหร่ สารเคมีที่ใช้เนี่ยมีกี่ชนิด แต่ละชนิดเนี่ยใช้ในปริมาณเท่าไหร่ ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เท่าไหร่ กลายเป็นของเสียเท่าไหร่นะคะ และในของเสียเนี่ยมันเมื่อมันผ่านไปผ่านระบบการกรองอากาศ หรือว่าการบำบัดมลพิษแล้วเนี่ยมันจะต้องลดปริมาณของเสียลงเหลือเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ ผู้ประกอบกิจการหรือโรงงานทั้งหมดรู้รู้ตัวเลขทั้งหมด รู้ว่าอะไรเข้าเท่าไหร่อะไรออกเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้มันเป็นมันเป็นตัวย้อนกลับที่ทำให้ตัวโรงงานเนี่ยได้ประโยชน์สอง สองสามส่วน ส่วนหนึ่งก็คือว่ารู้ว่ากระบวนการผลิตของคุณทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดรั่วไหลยังไงบ้าง และคุณจะแก้ไขที่จุดรั่วไหลเนี่ยยังไงบ้างได้ได้บ้างนะคะ เป็นการลดต้นทุนการผลิตถ้าคุณแก้ไขจุดรั่วไหลได้นะคะ แล้วก็จะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะกำลังจะปล่อยอะไรสู่สิ่งแวดล้อม แล้วคุณ ต้องแก้ไขจุดไหน ถ้าเกิดว่ามลพิษตรงนั้นมันมีส่วนเกิน คุณจะรู้ว่าคุณคุณแก้เฉพาะจุดนั้น เท่านั้นก็พอ โดยไม่ต้องมาย้อนกลับสืบทั้งหมด นะคะ ตรงนี้มันจะทำให้การแก้ไขของคุณเนี่ยรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะมีสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือจะไปกำกับดูแลให้แหล่งกำเนิดมลพิษที่ที่ถ้าเรียกง่ายๆคือโรงพวกกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษแบบอยู่กับที่นะคะ ซึ่งรวมถึงโรงไฟฟ้าหรือว่าคลังน้ำมัน หรือว่าคลังเก็บสารอันตรายต่างๆนี่จะเป็นชุดหนึ่งนะคะกลับไปกำกับดูแลแหล่งกำเนิดมลพิษแบบเคลื่อนที่อย่างเช่นภาคขนส่ง การคมนาคมการขนส่งหมายถึงพวกรถยนต์ประเภทต่างๆนะคะที่ที่มีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะหรือว่าโรงงานขนาดเล็กที่ที่ มีการใช้ปริมาณสารเคมีที่อยู่ต่ำเกณฑ์กว่าของกฎหมายที่คุณจะต้องรายงานนะคะเช่นการใช้สารเคมีภาคเกษตร เราไม่ใช่ให้เกษตรกรมาเป็นผู้รายงานแต่ว่ากรมวิชาการเกษตรที่เป็นหน่วยงานกำกับเรื่องการใช้สารเคมีเกษตรการออกใบอนุญาตต่างๆถ้าเป็นโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยกฎหมายเนี่ยเรากำหนดกลุ่มสารเคมีที่จะต้องมีการรายงานไว้เก้ากลุ่มเช่นสารก่อก่อมะเร็งสารก่อกลายพันธุ์นะคะสารที่ทำให้เกิดภูมิแพ้นะคะสารที่ทำลายระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าสารที่ทำให้เกิด สภาพพิการในคนหรืออะไรเงี้ยนะคะทั้งหมดเก้ากลุ่ม หรือสารใดๆที่มีการพิสูจน์แล้วว่ามันมีก่อความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็อยู่ในกลุ่มนี้ที่จะต้องมีการรายงานนะคะสารเคมีในกำกับเนี่ยเราอย่างน้อยเรากำกับไว้ที่หนึ่งร้อยแปดชนิดนะคะเบื้องต่ำสุดของอเมริกาอาจจะแปดร้อยกว่าชนิดของญี่ปุ่นสามร้อยกว่าชนิดแต่ของประเทศไทยอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดชนิดนะคะในเก้ากลุ่มเนี่ยแยกเป็นหนึ่งร้อยแปดชนิดนะคะ เอ่อแล้วก็ปีหนึ่งก็รายงานหนึ่งครั้งทั้งปีเนี่ยในกระบวนการผลิตของคุณอย่างเช่นถ้าคุณผลิตพลาสติกออกมาเนี่ยในพลาสติกของคุณที่ผลิตออกมาเนี่ย มีมลพิษอากาศ ที่มีการเจือปนของสารเคมีกี่ชนิด เช่นมีตะกั่วไหมมีปรอทไหมมีไดออกซินไหมมีสารเบนซีนไหมมีสารหนึ่งสามบิวทาไดอีนไหมอันนี้ยกตัวอย่างนะคะสมมติว่าปล่อยออกมาหกสิบชนิดในหกสิบชนิดเนี่ยแต่ละชนิดออกปล่อยออกมาในลักษณะกี่กรัมหรือกี่กิโลกรัมทั้งปีนะคะรวมทั้งปี แล้วก็กรมควบคุมมลพิษเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องประมวลข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้ ออกมา ในรูปที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ข้อมูลนี้จะต้องไปเปิดเผยในเว็บไซต์ที่กรมควบคุมมลพิษถ้าเป็นแหล่งกำเนิดชนิดเคลื่อนที่ได้อย่างเช่นกรมการขนส่ง ก็จะดูแลเรื่อง รถบรรทุกรถยนต์นะคะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์สมมตินะคะก็จะต้องประเมินว่าเช่นในในในประเทศไทยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด กี่คันกี่ล้านคัน จะต้องประเมินว่า มอเตอร์ไซค์ในภาพรวมสมมติว่ามีประมาณสิบล้านคันในสิบล้านคันทั่วประเทศเนี่ยปล่อยคาร์บอน ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่อากาศกี่ตันต่อปี และถ้าเป็นกรุงเทพนะคะกรุงเทพเนี่ยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่อากาศ ปีละกี่ตันอย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นเลยว่ากรุงเทพเนี่ยรองรับตัวมลพิษอากาศ แต่ละอย่างเนี่ยในปริมาณกี่กิโลกรัมหรือกี่ตัน มันจะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้กรุงเทพกำลังคับคั่งไปด้วยมลพิษอากาศกี่ชนิด อย่างเงี้ยนะคะ หน่วยงานด้านสาธารณสุขก็จะเอาข้อมูลตัวตัวเลขเหล่านี้เนี่ยไปวางแผนประกอบการดูแลสุขภาพประชาชนได้ คือถ้าถ้ามีกฎหมาย PRTR เนี่ยข้อมูลเหล่านี้มันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานมากๆ แล้วเราจะวางแผนได้เลยว่า ถ้าเราจะไปลดการปล่อย ก๊าซของเสียจากรถบรรทุกเนี่ย เราจะต้องไปจัดการยังไง คือไม่ได้หมายถึงให้เขาเลิกเลิกกิจการ แต่ว่าหน่วยงานรัฐต้องเข้าไปช่วยดูแลว่าจะช่วยยังไงนะคะ อาจจะมีการมีมาตรการลดหย่อนภาษีเพื่อให้กิจการของรถบรรทุกสามารถติดตั้งระบบกรองมลพิษอากาศจากท่อไอเสียของเขาได้ดีขึ้น อันนี้ยกตัวอย่าง หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรม เช่น กรุงเทพมหานครเนี่ย ตอนนี้เรารู้ไหมว่าเรามีโรงงานกี่โรง เราไม่รู้นะคะ แต่กฎหมาย PRTR เนี่ยจะทำให้เราเปิดแผนที่ปั๊บเนี่ยรู้เลยว่าที่ตั้งโรงงานในกรุงเทพอยู่ที่จุดไหนบ้าง เป็นโรงงานอะไร ประเภทอะไร ผลิตอะไรนะคะ ปล่อยมลพิษอะไรออกมาบ้าง เช่นถ้าเขาใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงสมมตินะคะ เขาก็ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงหรือเขาใช้ใช้ใช้ขยะ อาร์ ดี เอฟ เป็นเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเหล่านี้เนี่ยมันจะมีการปล่อยไดออกซินออกมา ปล่อยสารปรอทออกมาไหม หรือว่าปล่อยตะกั่วออกมา ถ้าเป็นปล่อยตะกั่ว ปล่อยตะกั่วออกมากี่กิโลกรัมต่อปี ไดออกซินกี่กิโลกรัมต่อปี PRTR จะกำหนดเลยว่าให้บอกพิกัดที่ตั้งของโรงงาน ชื่อเจ้าของกิจการ ประเภทกิจการ การการผลิตมลพิษที่ปล่อยมีกี่ชนิด แล้วก็แต่ละชนิดปล่อยในปริมาณเท่าไหร่ ข้อมูลพวกนี้จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ทำให้เราเห็นว่า ถ้าปีไหนที่กรุงเทพมีอากาศสภาพที่แย่มาก การแก้ไขปัญหาของหน่วยงานรัฐเนี่ยจะทำได้มีประสิทธิภาพสูงมาก เพราะเขาจะสามารถเปิดข้อมูล PRTR ออกมาดู แล้วก็ตรงไปที่แหล่งกำเนิดมลพิษ ไปเช็คไปตรวจสภาพได้ และถ้าพบว่าโรงงานไหนเนี่ยมีระบบกรองมลพิษอากาศที่ไม่ดีเนี่ย หน่วยงานรัฐต้องเข้าไปช่วยกันแก้ไขปัญหา กฎหมายนี่มันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในระยะยาว ทำให้ถ้าเราพูดว่าเราเรารักเรารักสิ่งแวดล้อมเราอยากได้สิ่งแวดล้อมที่ดี ประเทศไทยจำเป็นต้องมีกฎหมายฉบับนี้จริงๆ เราเชื่อว่า กฎหมายตัวนี้เนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีแรกอาจจะเป็นอุปสรรคก่อให้เกิดความขลุกขลักต่อภาคธุรกิจบ้าง แต่ว่าจะทำให้ภาคธุรกิจผลประกอบกิจการของโรงงานของบริษัทต่างๆของภาคเอกชนเนี่ยมีความยั่งยืนและก็มีผลกำไรที่ดีขึ้น และคุณเองจะยัง สามารถนำพาองค์กรของคุณเข้าสู่มาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับโลกได้ด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่า กระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะไม่เป็นอุปสรรคใดๆเลย ถ้าหากว่าตัวผู้นำประเทศ ตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่จะเข้ามา ตัวรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม ตัวรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้ เข้าใจอย่างที่ท่านได้พูดอยู่ตลอดเวลาเวลาที่มีสื่อมวลชนไปถามว่า ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมไหมจะต้องการดูแลสิ่งแวดล้อมไหมหรือนู่นนี่นั่นหรือท่านให้ความสำคัญกับชีวิตของประชาชนไหมให้ความสำคัญกับความยั่งยืนของภาคเอกชนในการประกอบธุรกิจไหมถ้าท่านให้ความสำคัญนั่นคือท่านต้องให้ความสำคัญกับกฎหมาย PRTR เพราะกฎหมาย PRTR คือคำตอบที่สำคัญและเป็นคำตอบพื้นฐานของเรื่องเหล่านี้ค่ะ